ได้
บัตรอะไรนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาลาวามาตั้งรอบบ้านนี้ปะ
อะไรวะเอา แต่ว่ากลัวมาเป่าแบบนี้เลยนะ
เออกูก็เอาไปใช้เกือบหมดแล้วกัน
เหลืออยู่เหลืออยู่
ไหนดูดิเอ้ากูค้างเอ้าเหมือนเหมือนหลุดเอ้าอืมเอ้า
ซุปเปอร์บัตมูนเลยร้องนะซุปเปอร์บัตมูนอ่ะ
error อืมยัดแมม
มาแล้วนะไอ้ปาล์มเห็นไอ้ปาล์มเห็นของจันทร์ไหม
เอาเดินเดินติด
กู error อะไร
ตอนนี้เดินติดเขื่อเดินเดินสะดุดเหมือนเดินติดเขื่อ
อ้าว กูหล่นลงไปกลางทะเล
กู error น้องๆ
อ๋อจมน้ำตาย
เอาวับจ้า
ตึง
วับจ้า
ตึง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 
วับจ้า
กูอยู่กลางอะไรเนี่ย
มีกระสุนนะ
ดวงดาวเหรอ
เฮ้ยกูจะตายกูจะจมน้ำตาย
วับจ้าไม่จ้าไม่จ้า ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไม่จ้า
อ๋อ
มันต้องรอกูเข้าไงถ้ากู
ไอพี่ไหน
ถ้ากูไม่เข้าเล่นไม่ได้หรอก
ผีมันบุกบ้านแล้วเนี่ยน้องชาย
เอ็นทำไมกูทำไม
เดินติดกับกำแพงอ่ะ
ทำไมกูเห็นเน็ตเน็ตมึงกินอ่ะ
ไม่แล้วกูยังอยู่กลางอะไรอยู่ไม่รู้อยู่เลยนี่กูกลับบ้าน
ทำไมเน็ต
โอ้ย
ไม่ได้นี่
ผีบุกบ้านเต็มเลย
กูอยู่กลางดวงดาวนี่ไง
มึงก็ออกมาจากบ้านดิสัตว์
ยังไม่เข้าเลยยังไม่เข้าเซิร์ฟเลยเหรอ
ออสเตรเลีย
ไม่กูกูอยู่ที่ไหนไม่รู้เนี่ยกูยัง
เหี้ยไม่ได้วะ
ไม่เดินไม่กลับบ้านเลยดิตอนนั้นอะ แล้วกูจะเดินกลับบ้านไงไอ้เหี้ยแม่งเป็น super blood moon ด้วย
อ๋อแล้วล่ะแล้วถ้ายังถ้ายังเรื่องกลับบ้านอ่ะมึงก็ร้องดิ ร้องดิบัตรมูลอ่ะ
วับจัดวับจัด วับวับจัดวับจัดสมาธิ
กูน่าว่าได้ออกเกมเดี๋ยวกูเข้าไปแม่งกว่าจะได้เข้ากูโดนผีตีตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ร้อง ร้องเพลงแหละตอนเนี้ย
ยิงปืนไม่ได้น้องยิงปืนไม่ได้
ร้องเพลงอ่ะบัตรมูล
อย่าร้องดิน้อง
ซุปเปอร์บัตรมูลอ่ะร้องเพลงเลย
ไอ้เหี้ย
Encrypting เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะได้เดินเนี่ยน้อง
ออกเกมก่อนเลยดนตรีเลยออกเกมก่อนเลย
กูโดน กูโดนผีกัดแล้วมั้ง
แม่งวันจัดอ่ะวันจัดวันจัด
อ้าว
วันจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูทำไมกูเข้าเตยมาแล้วกูหล่นลงไป
นั่นทำไมกูโดนผีกัดแล้ว
ไหนวะ
เออ
มั้งเนี่ยกูรออยู่ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยน้อง
ผีเต็มบ้านเลยครับเปลี่ยนแม่
มึงพูดแบบนี้
ไม่รู้กูตายยังดูชื่อด้วยนะ
อ่าไม่ไม่ไม่
กูชื่อเหี้ยอะไรบอก
ไม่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 มึงคุณทำมา
วอร์แมปมาแล้วเอามึงไปเคลียร์ผีที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย
เคลียร์เหี้ยอะไรเหรอเหมือนกูปืนมึงยังดีกว่ากูอีกมึงยังเคลียร์ไม่ได้กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย
อะไรวะ
ไม่ใช่เคลียร์ไม่ได้โคตรแหลก โคตรวาร์ปอ่ะ
อ๋อ
กูเข้าเกมยังไม่ได้เลยเนี่ยเพื่อน
อะไรวะเนี่ย
แอดมิน วี พี เอ็น ไอ้เหี้ย หรือว่าเราควรจะไปหาชี้วะ
ไม่รู้อะไรก็ได้อะ
หาค่ายที่เป็น ที่มันแบบลื่นๆอ่ะหาค่ายที่มันแบบลื่น
มึงจ่ายตังค์ไหมล่ะ
ๆวันละวันละวันละไม่ถึง
โอ้ยเหี้ยดอกดวงจันทร์สีแดงสัตว์ทำไงอ่ะ
มึงกลับไปเคลียร์ผีที่บ้านก่อนดิ
กูเคลียร์ไงกูมีแต่ดาบโง่ๆอันนึงนี่ เอากูเดินวาร์ปกลับไปไม่หยุดนี่
เรียบร้อยตายโหงคน
กูเดินไปหน้า กูเดินไปหน้าแม่งถอยหลังจะได้เลยเคลี้ยม
อ่าพี่อ๊อฟตายแล้วตอนนี้พี่อ๊อฟแบบพี่อ๊อฟแบบว่าพี่อ๊อฟแบบไม่ต้องห่วงอ่ะ
ตายเหี้ยอะไรกูยืนอยู่
เฮ้ย
เอ้าอะไรนี่กูเดินกลับไปกลับมาไม่หยุดนี่
ตายแล้ว
รู้สึกว่าเซิร์ฟเริ่มเต็มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อ้าวกูหลุด
น้องรีเซิร์ฟดิน้อง
โอ้ยแล้วเน็ตมันกระจอกไอ้เหี้ย
รอไอ้กอแหลกจัดอะ
มึงมึงก็สร้างดิครับ
สร้างมันก็เริ่มใหม่ดิไอ้เหี้ย กู กูสร้างมันก็แหลกเหมือนเดิมอะไรไอ้เหี้ย
วิ่ง player พังแล้วกัน
ทีนี้จะเยอะกระเป๋า พอช่วงค่ำๆที่ เพื่อนในฟาร์มตก
เสียงดังไหม
ดังครับ
ใช้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
Sorry
Sorry ใจชอบแฟนไทย
ได้ยิน
ได้ได้ได้เลย
ได้
เน็ต เน็ตกระจอกไอ้เหี้ยกูบอกอยู่พักก่อนวันนี้ไรส่งแล้ว
ทำไมพี่ภูมิไม่ออนวะในรัฐหนึ่ง
ฮะ
ในรัฐหนึ่งพี่ภูมิไม่นอน
อันนี้กูเข้าไปแล้วแล้วก็แม่งกำลังแหลกอยู่เลยนะ
เออใครอยู่ข้างในกูไปน อนดิ
พี่ภูแม่งกดออกเซิร์ฟไปแล้วอะ มึงเล่นกับ
อ่ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
หวยเอ้ย
เดี๋ยวกดเข้าไปนอนดิน้องเดี๋ยวพี่ได้เข้าไปตักเช้าอะ
มันนอนได้ที่ไหนบัตรหมดมันนอนได้ด้วยเหรอ
ได้ที
แมลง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 แมงเม่าอบกรอบกรอบกระหลอบกระหลอบกระหลอบ
โอ้ยเน็ตกระจอกน้อย
พี่ว่า
กรอบกรอบกระหลอบกระหลอบกระหลอบกรอบกรอบ
เฮ้ยพีดิดดี้มีเตียงขนาดห้าสิบฟุตในสวนหลังบ้านของเขา
ไอ้น้องมึง มึงทำเซิร์ฟก่อนดิตอนนี้อะพี่เสี้ยนมือดิ
ไม่ไม่เกี่ยวกับเน็ตไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเน็ตทูเฮียไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวคอมกูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเน็ตทูเนี่ย
จอยไมน์คราฟต์เซิร์ฟเวอร์
เกี่ยวเน็ตทูเฮียเน็ตกระจอกเน็ตกระจอกบอกเกมอะไรนี่แหละ
กูขี้เกียจมาลงหาของใหม่แล้วมันเหนื่อยนะ
ขี้เกียจลงหาของใหม่แล้ว เฮียเฮียถ้ากูลงหาของใหม่กูเล่นโหมดอื่นนะแบบ Cave Horror อะ พี่สนใจปะ Cave Horror
เคเวอร์เลอร์กูไม่พักลงถ้ำเลยเห็นไหม
ทำไมอ่ะกลัวขนาดนั้นเลยอะ
เสียงไม่โคตรดังอะเสียงไม่น่ารำคาญกว่าไอ้นี่เหี้ยนี่ วิ่งเร็วด้วยไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวอะ ไหนน้องเปิดเซิร์ฟยังเนี่ย
นี่กูเช็คเน็ตอยู่ เฮ้ยรีบหรอ
รีบดิ บักเกมอ่ะ
เดี๋ยวเราตกใจชุดกูเดี๋ยว
ทำไมกูไม่เห็นภูมิมันออนแอดมินแบบ สัญญาณตักสาบเลยอะขีดเลย
เฮ้ยโหดเลย
กู
มีขอให้เขาแบบปิงหนึ่งขีด
กูกูกำลัง กูกำลังเชื่อมต่อ
ได้เลย
เกมเหี้ยพวกปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
บทเอ่ย
โอ้ยเหี้ย
แอดมินมันเชื่อไม่ได้เหรอเนี่ย
โอ้ย เกมแคสเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ต้อนรับสู่อะไร
ตัวเองงาน มัน มันไม่ได้แปลว่า คะ ไอของตัวเองเลยเพราะให้ความศึกษา ก็ ในเมืองได้แล้ว เป็นว่าคอมพิวเตอร์ เราไป
คือกระจอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุนเดี๋ยวทุนโดนยิงไอ้เหี้ย
ใครโดน
เปิดเซิร์ฟยังน้องเปิดเซิร์ฟยัง
ไม่นะครับเดี๋ยวทุนโดนยิงครับเดี๋ยวทุนโดนยิงครับ ไม่เชื่อ
แต่เขา
เน็ตแม่งกากจัดอะตอนนี้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นี่
มันเหตุการณ์จริงเนี่ย
ไม่ได้เลย
เด็ดกูทำเหี้ย
โอ้โคตรแหลกอะเย็ดเป็ด
เขาก็เลยทำ เขาแนว ตกเลยอ่ะ ปีตัวไม่ให้แต่มันจะการ
แล้วมึงอยู่ไหนตอนนี้อ่ะ
ไม่รู้อะ
ทำไมกูไม่ขึ้นว่าให้กดเข้าเซิร์ฟวะ
ยังไม่ได้เข้าเลยเหี้ยกูแหลกอยู่เลยเนี่ย
วิตามิน ทำก่อนเดี๋ยวคนอื่นก็อยาก เราจะรีบทำเอาจากนั้นกิ๊บก็เอาของมาใส่บันเดิลวันที่สี่สิบหกก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะก็วางของแล้วก็ออกไปตัดไม้วันที่สี่สิบเจ็ด เราของเสร็จแล้ว
ถ้าคุณยิ้ม
สุดเอิร์ธ
ตอนนั้นเอง ส่งแล้วค่ะที่ทางบ้าน ไม่ได้นะวันที่ห้า วันที่ พอเข้าร้าน คนคุยแล้วก็บ่นเช่วยเอาที่กลับ
บิ๊กบอมประกาศเวลาเซนากูซีเอ
โอ้ยเน็ตไอ้เหี้ย เน็ตไม่คมมาขักอ่ะ นี่ของกูไม่ขึ้นหนึ่งขีดแล้วเนี่ยสัญญาณหนึ่งขีดอ่ะ ไม่แปลกใจหรอกแล้วทำไมแล้วทำไมพวกมึงถึงเล่นกันไม่ได้อะ
ปิดเราเตอร์เปิดใหม่เลย
ปกติไอ้
ไหนกูลองสร้างดูเด้
กากลงเลยตกลง
โอ้ของกูอะแต่กูไม่รู้ว่าจะปรับเป็นยังไงกูปรับไม่เป็น
ร้องเพลงแหละ
เวสแลนด์อุ้ยเมืองที่หายสาบสูญเหรอวะ
เรียกอะไรนะว่าเมืองที่ไม่มีเหี้ยอะไรเมืองลูกรัง
เออเมืองที่ไม่มีเหี้ยอะไรมากกว่าวะ You stupid. Damage Transport คืออะไรวะ Various Cities
นะบลาสปอร์ต
Buildings Damage Transport คืออะไร อ๋อ พวกรางรถไฟอะไรนะ
บลาสปอร์ตหรือเปล่า
ปัญญาอ่อน
ตลอด ออกเป็นความมั่นใจมาก เขาต้อง เลยนะคะ
ยินดีที่ไม่
ก่อนเรียนที่ของมาปลูกที่ไม่เป็นฟีเจอร์
จาก
ไอ้มีขึ้นหนึ่งขีดเนี่ย เห็นเป็นเหี้ยรู้เห็นพวกกระจกอะ
นะคะตัวที่ คุณหนึ่ง
ไบโอสเฟียร์ เคเวิร์น แปลว่า ถ้ำ เคเวิร์นถ้ำพวกโพรงอ๋อ Floating เมืองแบนแบนเหรอ
กดติ้งมือจมน้ำไหม
Floating อ๋อ น้ำท่วมเหรอวะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
Large cities Large cities เมืองใหญ่ๆ ความแรเป็น ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามดีกว่า สร้างเดินไป เดี๋ยวก็เดิน เดินเดินเดิน เดิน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  I have Regency.
ต่างบ้าน เปิด คุยคุย
เปิดไมค์ในเกมได้ด้วยวะ
เออเปิดได้กัน
ก็ดอกไม้เอาไป
เอาแล้วกูว่ามาแล้ว
เองตอนช่วงบ่าย
โอ้ยมาปุ๊บแม่งนกอีการ้องเต็มเลย ค้าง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  เมื่อกูเกิดมาปุ๊บเจอผีเลยอ่ะสวัสดีสัตว์หมา
ไหนเนาะ ปล่อยพี่เข้าไปกัน
เซิร์ฟกูอยู่เฉยกูบ้าเกมมาเล่นเฉย
โอ้
ๆเอ้ยนกโดโด ตื้อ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 
มึงก็เปิดเลนให้กูเข้าไปสิน้อง
บ้าเกมเกิน
สุดห้องดิเจ็ดแม่สุดห้องนี้
พูดมากไปหน่อยค่ะ
มึงก็เข้ามาเด็กกูเปิดละ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเวิร์กูเพิ่งสร้าง
เปิดดิ
โอ้ยยึดไหม
มันมีเมืองไหม
เมืองโลกล้างอ่ะ
เหลือเข้าโคตรนานแล้วเนาะ
เมื่อกูเข้ามาพวกกูติดเชื้ออะไรนี่ นี่ตัวอะไรอ่ะ
มาละ ห้องคุณด้วย
ตัวอะไรไม่รู้อะ ตัดไม้ก่อนแล้วกัน
เอากูตกแมปน้อง
โอ้ยตอนนี้โดนอะไรโดนอุกกาบาตถล่มเหรอ
ทำไมกู กูตกโลกเดี๋ยวน้อง
มึงกากไง
ไอ้เหี้ยกูตกโลกน้องกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูแม่งไหลลื่นอ่ะมึงกระจอก
โอ้ยเน็ตไอ้เหี้ย
ค้างเลยค้างเลย
ไหนหัวแล้วเกี่ยวกับเน็ตนี่เน็ตกระจอก
กูไหลลื่นอ่ะ
อ่ะ เอามาแล้ว ที่ไหนเนี่ยป่าเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่บอกไอ้เหี้ยบอกแล้วไม่อะไรบอกก็รู้
มึงเข้าในเมืองมากูอยู่ในเมือง
วาร์ปจัด พอๆกันเลย
ใช่ไหม I try so hard
มึงเพอ เจอเปล่ากูเล่นกูยังไม่วับเลยนี่
I try so far
มึงไงวาร์ปกูเนี่ยวาร์ป
เพจเจอร์
กูแบบไม่มีวับอ่ะไหลลื่นลื่นปื๊ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยวะ กูกูต้องขึ้นทางใหม่ไหมครับ
มึงก็ขึ้นทางดินที่ต่ออะ
มึงมึงเปิดที่เดียวกันไม่ก่อนไอ้เหี้ย
อ๋อใช่เหรอ มีการไม่เกิดที่เดียวกันเหรออย่างในโลกเกมนี้
เออข้างกำแพงเมืองจีนอ่ะ
กูก็เกิดข้างกำแพงเมืองจีนอะ เนี่ยกูเห็นมึงเดินอยู่นี่กูอยู่บนตึกสีดำนี่
กูว่าพี่ตายหัวเดี๋ยวนี้ มันเกี่ยวกับเน็ตกูเลยเน็ตเจ้าของเซิร์ฟปะ
ไม่พอไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เน็ตกูนะเน็ตกูเน็ตกูไม่งลื่นปืดลื่นปาดอะ
เน็ต ถ้าเล่นนะครับมันลื่นนี่เหี้ยมันเป็นในนั้นอ่ะ
ปาไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
เน็ตทูไอ้เหี้ย
เป็นไง
ไปนู่นอ่ะ
ยังเห็นแล็กมินหนึ่งขีดเลยเนี่ยนี่
ไป ทาง ทางรถไฟว่ะ
ออกเข้ามาแป๊บนึงบัฟเกินไม่ไหว
อ้าวทำไมวะเจ้าของเซิร์ฟเล่นไม่
ไอ้เหี้ยเน็ต
warp แต่ว่าคนอื่น warp
เอาเรื่องปกติไอ้เหี้ย
กว่าสี่ประตูไลตามไปและไม่ใช่แค่คลิปนะคะที่
ปกติถ้า warp มันก็ต้อง warp ทั้งสอง
ไม่วับดิ เรียบร้อยไอ้นายร้องแล้ว
<laughs> จบแล้วอะ
เกมเสมอสองสอง
<laughs> มันบอกเองบอกว่ามันแบบลาขาดวงการแล้วอะ เนี่ยผิดคำพูดไง ไหนบ้างไป
แฟรงก์เฟิร์ตพี่นายแม่งรอบไปสี่อ่ะ
กู stream เฮ้ยน้อง
อย่าลืมออกเข้าใหม่มา
stream stream อยู่ stream อยู่
กูจะตกแมปนี่ตอนนี้นี่
ไม่กูหมายถึงว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแม่งรอบไปสี่สองอ่ะไอ้เหี้ยโคตรบ้าตีนอ่ะ
แล้วทำไมกูตกไปก้นบึ้งของโลกแล้วเด็ก
มึงกากไง
อันนี้กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้เซิร์ฟกากเกินไอ้เหี้ย
เหี้ยกาก
มึงเพ้อเจ้อหรือเปล่ากูยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
มึงไงควาย
กูแบบลื่นปูดลื่นปาดอะ กูไม่มีแบบหน่วงกระตุกแหลกอะไรเลยอะ
มันคือหน่วงทุกอย่างตอนเนี้ย
ไม่มีคำว่าแหลกอะ อะไรเดินอยู่ข้างหลังกูวะ มึงไหวหรือเปล่าเนี่ย จอยหน้ากูขึ้นเชื้อโรคไม่หยุด จะไม่บอกกูแหลกไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มไม้ไม่หยุด
ไอ้ควายความอย่างแบบลื่นแบบไม่ลื่นเลยอ่ะ
กูแม่งลื่นปูดลื่นปาดอะเน็ตมึงน่าจะกากมากกว่านะ
ไอ้ควาย เพราะว่ามันกูกาก กูเย็ดแม่เกือบตายเหี้ยมาฟ้าปืนใส่หัวเหี้ยมือ แล้วเก็บของมาได้อ่ะอย่าแม่
โอ้ยมะพร้าวหล่นเอ้ายังแม่หล่นออกมาเป็นปู
อีกาลัก
โอ้ยมาเป็นกูเลยอะ
มะพร้าวแม่งหล่นออกมาเป็นปูเสฉวนอยู่นะ
อย่าแม่อีกาลักมะพร้าวหัวดอ
ไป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 เข้าไปเข้าเมืองว่ะ
หัวพ่อมึงเดินว้าไปเลยกู
ไป เอากล้วยมะพร้าวมึงกูมีอันนี้ละ มีขนมปังอยู่
หมกปืนเปล่าหมกปืนเปล่า
มีอยู่แล้วอ่ะ
กูคนมีปืน
โอ้ย ไหนว่าไปลงไปลงอันนี้กูอ่ะเมโทรโบมินนี่
ในชีวิตผม
วัดไป
เมโทรโบมิน
เป็นสิ่งที่
นี่คืออะไรวะ
วับดีน้องวับอ่ะ
เนี่ยไปดิ
ยังขีดเดียวนี่เห็นไหมเนี่ย
ก็คิดเรื่องการที่ของเรา
อันนั้นเป็นที่เน็ตมึงละไม่ได้เป็นที่กูละ
ไฟล์เป็นที่เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟแบบไม่มีคุณภาพก็ประมาณนี้แหละ
กูลื่นปื๊ดอ่ะใช้แรมไปแบบเจ็ดแสนกิกอ่ะ
เอาง่ายๆนะกูเข้าในกูเข้าในเมโทรแล้วตอนนี้กูเดินวุ่นไปแต่ตอนนี้ตัวกูไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
แล้วมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรไปในโปรไม่รอกูวะ
วิญญาณออก วิญญาณกูเดินเล่นแล้วตอนเนี้ย
เอาออกแล้วไปทางไหนดีวะ
เอากูรู้แล้วครับ
เอออะไรเหี้ย
โอ้กูยังขุดบล็อกอยู่เลยนี่
กูวิ่งไปก่อนแล้วกันเจอกัน
น้อยจากความรีบใช้
อะไรเนี่ย เซิร์ฟไอ้เหี้ยนี่กากมากเลยเลยเล่นไม่ได้ออกก่อนอ๋อเขาเลยไล่กูออก
เกี่ยวเหี้ยอะไร
เขาบอกว่าเซิร์ฟมันกากมากเขาเลยเอากูออก
กล่าวห้อง มึงไม่คู่ควรกับเซิร์ฟกูไง ไม่ผ่าน whitelist อะ
รักเน็ตไอ้เหี้ย
ชีวิตไม่ได้เลย จริง
ไงมึงเดินได้ยังนี่
เดี๋ยวเรียนมาเข้ามายังมืดอยู่เลยนี่ ทำไทยตกโลกต่อแล้วล่ะดิตกโลกอะไรดิ ก็ตกโลกถึงพื้นก่อน
สงสัยต้องสร้างเซิร์ฟเล่นกันเองก่อนลอยกูว่า สร้างเซิร์ฟเล่นเองแม่ง ลื่นปื๊ดลื่นป๊าดอ่ะ
ผมว่าต้องสร้างกับเว็บอ่ะ
เออ นี่กูเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เจออะไรที่มันแบบยังชีพได้เลยเนี่ย
กูละ ยังกูเหมือนกูจะลงไป ยับเลยตอนนี้ หนักกว่าครั้งที่แล้วอีก
มึงไปถามรถไฟเหี้ยนี่แม่งกว้างที่บ่าย เฮ้ยอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยมีแม่งมีเบลสไอ้เหี้ยห้องอะไรนี่
ตอนนี้กูหลุดเลย ไม่ทันได้เข้าเว็บเลย
เขา
หาสร้างหาสร้าง
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยแม่งห้อง emerald อะไรเนี่ยที่แม่งมี Blaze เนี่ยนะภู
เออพวกนั้นแหละ
มันมี Blaze ด้วยอ่ะ
เออเอาดิ
ตัวดักเก็บของ
มีที่มึงมามึงเจอ Blaze ไหม
ที่กูเจอไอ้กล่องไงไอ้กล่องที่เป็นของเรา
ไม่ทำไม Blaze เกิดไม่หยุดเลยเหี้ยไม่มี spawn เหรอวะ
อ๋อมีดิ
แล้วกล่าวว่าเอา
ไอ้ที่มึงที่มึงส่งมาในดิสไอ้ชื่ออะไรเรียว ออพาโน่นี่มันแหลกมาก
อืม
หาย ไอเรียม เรียมอะไรนี่
เหลี่ยมเหรอไอ้นั้นไม่รู้กูอันนั้นอะอะไรวะ
ก็อย่างกูมีเหลืออยู่ในสิบห้ากูมีเหลืออยู่สิบห้าบาทได้เพื่อ
ไปเติมอยู่กูจำรหัสไม่ได้เอา ไอ้รหัสกูมีอยู่ห้าสิบบาท
กูต้องใช้อะไรมึงอะไรมึง
เน็ตกูเน็ตกูนี่เน็ตกระจอกจัดอะ ไม่มีชีวิตอะ
อ๋อกระสุนกูหมดแล้วไอ้เหี้ย หัวใจหัวใจใจหัวใจวายหัวใจวายหัวใจจะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออฟแม่งปิง ปิงเจ็ดร้อยอะ ไอ้ปาปิงร้อยห้าเอพีปิงสองร้อยสามในเลดมินอะ
ใช่เหรอ
บัวไปนั่งเล่นแบบนู้นเหรอ ตั้งเล่นแบบนี้
กูต้องทำไว้ป่ะนะ
เออเปิดเซิร์ฟแบบ
เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่แม่งเกิดไม่หยุดกูตาย <laughs> ออกเกม
แล้วกูต้องใส่มัดลงไปยังไงไม่เข้าใจ
ไหนบ้านมึงไปสร้างเซิร์ฟมาดิ
ควายสร้างไม่เป็น
เอาแบบเสียตังค์อ่ะสามแสนบาทต่อหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอนมาดิ มันใส่มัดยังไงอ่ะ
มันก็สร้างใส่ mod ไปเลยดิ
ไอ้ควายมึงมาดูอันนี้ดิกูเหลือตั้งสิบห้าบาทเลยนี่
มันก็ใช้ Minecraft เราแหละแต่แค่มันเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เราเฉยๆเราก็ใช้ Minecraft mod เราเนี่ยเปิด
เน็ตกระจอกใช่ไหมเลยเน็ตกูนี่
ไม่ไหวไม่
จริงไม่ไหวจริงเน็ตแบบ
เทสเน็ตเดวิ่งกี่ เอ็ม บี อ่ะ
ระวังโดนนะ
เน็ตทูแม่งโดนยิงเหี้ย
เออเน็ตเป็นเหี้ยอะไรมั้ง
เน็ตทูโดนยิงเหี้ยทำเหี้ยไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้ทำเหี้ยไม่ได้เลยตอนนี้ งอม เหี้ย
เน็ตแม่งกระจอก
กูนอนดูนอนเล่นไม่งเลย